เอาละครับ วันนี้มีคนสงสัยว่ามีแข่ง Microsoft Excel ด้วยเหรอมีจริงครับผม World Championship
กูอยากรู้
And then the final seat for round one.
กูอยากรู้ว่าเขา แข่งไงเฮ้ย เดี๋ยวนะนี่มาแล้วมาแล้ว
Yes.
All right, here we go. Level 3 complete. Peter Charles
Oh.
อ๋อ ประมาณ ว่า
out in front with
เฮีย
มีแท็บหนึ่งดูแล้วเราก็ต้องทำ
440 points. We got Michael Jarman just behind,
ตาม อุ้ย
ใช้สูตร
along with Patrick Chatane.
How we doing? How we doing?
Here's Patrick.
ตอนนี้
He's looking at level 2, and he does have bonus to those next levels.
เหมือนสอบแกดแพดเลยวะ
Right.
ที่กูเห็นแล้วกูปวดหัวกูเกลียด Excel สัสๆเลยเฮีย
Okay, so we got just 15 seconds now to elimination.
เฮ้ย
And we still have a tie,
Right.
เขาแข่งนี้เขา จะต้องใส่หูฟังอีก
so we will not see a player 5
เหรอ
โอ้โหโอ้
levels complete, 4 bonus
เฮีย
โหกู
points.
อะไรวะน่ะ
He might complete this entire case.
ใช้ไม่เป็น กูอูไว้ ก่อน
Oh,
Here we go. Oh.
โอ้ยจริงจังสัตว์เลย
yes, see, that's it, see, this, see, these.
Wow.
ที่มันเป็นรุ่นที่มันไม่มี Google อ่ะ มันมีแต่ Microsoft อ่ะ
โนเกียอินเดีย
โป่ง
เอาเหี้ยมันสายการบินเลยอ๋อนี่นกแอร์นกแอร์
เอ้ยโอ้ยไอ้นี่ขวามือขวามือขวามือไอ้เครื่องสีเหลืองอ่ะเออแต่เป็นสีส้มเนี่ยข้างล่างเนี่ยสีส้มเนี่ย
เอาเนี่ยนี่
เออ
ลูเมียลูเมีย
อันนี้แหละ
ลูเมีย
เออ รู้อ่ะ
ตอนนั้นจำได้ตอนเด็กเข้าเพย์โซนเอ๊ะทำไมมันหมุนวะ กูไม่รู้ไงมันต้องใช้เน็ต แล้วโทรศัพท์พ่อกูไม่มี
ตอนนั้นถ้ากูจะไม่ผิดกูเล่น story mode ในเครื่องนี้แหละ
โอ้โหเฮ้ยเล่นยังไงกูรู้สึกว่าใช้งานลำบากชิบหาย
แอปกูอ่ะแอปไปตำนานอ่ะที่กูเคยเล่นแล้วรู้สึกว่าเด็กๆรุ่นเราอ่ะไม่รู้จักเว้ยกูขอนำเสนอแอปที่ชื่อว่า
โอ้โห
Talk Talk เว้ย
เหมือนเคยเห็นไอ้รูปผึ้งนะเอ้ยอันนั้นบีทอก
ไม่ใช่อันนั้นมัน BeeTalk เว้ย Talk Talk เว้ยลองพิมพ์ดูมันเป็นแอปที่เก่าแก่มากเลยเว้ยตอนนั้นกูจำได้กูเข้าไปเล่นเว้ยแบบตอนนั้นใช้คุยกับเพื่อนตอนเล่นเกมในคอมเว้ยแล้วทีเนี้ยตอนนั้นประมาณ 8-9 ขวบ
โอ้โหเหี้ยกูพิมพ์เพิ่กู search ที่อะไรเนี่ย
<laughs> ไม่เอาดี โอ้ยดีน่ากลัวเฮียกูดูแล้ว
ทอกทอกนี่เอ้ยคุ้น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 
นั่นแหละ กูแบบว่าตอนนั้นอะตอนนั้นกูประมาณ 8-9 ขวบตอนนั้นเล่น Minecraft บ้านกูมีคอมแล้วทีเนี้ยใช้แอปเนี้ยเป็นแอปสื่อสารแล้วกูดันไปค้นพบเว้ยแบบไปดูดีเจกูจำได้ตอนนั้นกูแค่9 ขวบกูอะไปเล่นกิจกรรมดีเจจนได้เสื้อ VIP ที่คนเขาต้องเติมกันเป็นพันสองพัน แต่กูสามารถได้มาฟรีๆอ่ะ2 ปี2 ตัวกูไปเล่นกิจกรรมอ่ะแล้วตอนนั้นกูไปอวดเพื่อนเว้ยสรุปเพื่อนไม่รู้จักเว้ยว่าคืออะไร
เอ้ยนี่ไงโอ้โหสัตว์ตำนานชิบหายมึงเคยดูวะ
มันคือเหี้ยอะไรวะ
มึงเคยดูวะ
กูไม่เคยดู
นี่
กูไม่รู้จักไอ้กี้เบิร์ด
นี่มาครับจังหวะนี้ หมูบุกครับผมพาวดวนหมูบุกหมูบุก เล่นสลาเอ้ย
เอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้นี่โคตรแก่เลย
โอ้หมูโอ้กูเคยเชื่อมันมีจริงด้วยไม่หมายถึงไอ้ Angry Bird ด้วยหมายถึงแอปมันอะ
แม่ง
เฮ้ยหมูบุกอุ๊บาชอบบุกไอ้เหี้ย เปิด
อะไรนะเมื่อกี้อะไรบุกนะ
ตรวจพบคุโรโบตะคุโรโบตะ
เมื่อกี้อะไรบุกนะบาช่อเหรอภาคกะโลกเหรอ
โอ้ โอ้โอ้มันอยู่บนโอ้โอ้โอ้เฮ้ยเนี่ยตอนเด็กกูเชื่อมันมีจริงนะเว้ยเนี่ยกูเชื่อมีจริงไอ้เหี้ย
ไม่ไหวว่ะ ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวกับมึงว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่คลิป 11 ปีที่แล้วนะเว้ย
เราก็โตแล้วด้วยแบงค์ตอนนั้นอะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วเรียกดีเจนุ้ย เฮ้ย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  ลงไปครับ
อะไรนะกูได้ยินว่า อะไรดีเจนะ
กูจะพูด กูในหัวคือภาพดีเจเช้าๆเฮ้ยแล้วกูพูดดีเจนุ้ยทำไมวะ เอาแล้วเฮ้ยจังหวะนี้เลือกลงมาแล้ว เปิดประตู ครับเลือกมาตัวแรกออกมาแล้วเฮ้ย
มึงว่าอีกนานเป้าก่อนเราจะโดนฟ้องอ่ะ
แล้วฟ้อง ไม่เป็นไรกูเอาฟ้องเอาเอนเกจเชื่อเนี่ยกูเชื่อมีจริง
เราคนละเทสเหรอวะ
เชื่อแม่ง โอ้โห11 ปีที่แล้ว ดูสนุกกว่าหนังลงเดี๋ยวนี้อีกนะเว้ย เดี๋ยวนี้ดีเจเชามาแล้ว คัมภีร์มังกร
ยังชาวพ่อเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเหมือน
เออใช่เดี๋ยว สเต็ปไลท์อัพเขียนยังไงสเต็ปแท็บ <laughs> บูสเต็ปแม่ง
เหรียญเยอะเลยเนี่ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงข้างล่าง
อันนี้ เกมทั่วไปแต่ว่ามันมีเกมหนึ่งก็คือชนโบลิ่ง ถ้าจะไม่ผิดน่าจะอยู่ช่วงท้ายๆมั้ง โอ้โหกูไม่ได้ดูทีวีนานอันนี้ไงนี่ อ้าวประมาณว่าเอารถไปชนโบลิ่งเว้ยและถ้าได้
อือฮึ
พินล้มครบหมดเลย ได้รถใหม่ไปเลย
อือฮะ เฮ้ย
เฮ้ยกติกาเป็นไง เจ๋งไหมล่ะ
สุดตึง
โอ้โหนี่ไม่เปิดดูแล้วทุกคนน่าจะเคยดูนะจอจี้ดูจอจี้ดีกว่า
โคตรเก่าอะ
น่าจะเป็นรายการเดียวที่ กูเห็นอัมพัชราภาเป็นพิธีกรหลักด้วย แบบว่าเป็นรายการแบบ
แบบ
on air นานๆอ่ะ
กูชอบดูอ่ะดูแบบดูพี่จิ้มอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะจอจี้ รู้เพราะว่ามันเก่ามันปีที่แล้ว ใครเพิ่งอัพวะ
มันเอามารีเปล่ามีคนเอามารีเปล่า
โอ้ดูดิอุ้งดูดิภาพ9 ปีที่แล้ว
โคตรแตกอ่ะเอี้ย
รายการที่กูดูมันจะเป็นพวกช่อง9เว้ย กบนอกกะลาเป็นไง
กูอยากดูไอ้เนี่ยเจ้านกขุนทองอ่ะ
กบนอกกะลา เดี๋ยวผู้อยู่มาไงเนี่ย กบนอกกะลานี่ บุรพาออฟฟิเชียล
นกกะลาไม่ค่อยดูกูดูแต่นกไอ้เจ้านกขุนทองดูนี่ดิดูสอนศิลป์น่ะ
สอนศิลป์
จำได้มีตอนสอนว่าปลาทองอ่ะกูวาดรูปสวยได้ตอนนั้นน่ะแล้วก็เป็นรูปเดียวที่วาดสวยอ่ะ
กูจะ
มึงเขียนที่สอนศิลป์ปลาทองไม่รู้ว่ามีปะนะแต่กูจำได้นั่นไงอันนั้นไง
นี่
เอ้ยอันนี้แหละ ที่กูวาดรูปปลาทองสวยอ่ะ
โอ้โห
เออกูจำได้เล
โอ้โหแล้วสมัยสเกล
ย
4:3
ใช่กูดูตั้งแต่ตอนนั้นแหละตั้งแต่แบบคอมจะเป็นเคสขาวๆเหลืองๆอ่ะ
กูจำได้ก่อนจะดูสอนศิลป์กูต้องดูโลล่าก่อน อ่า ตืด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 
สอนศิลป์
คุณแม่มา
นี่ไงปลาทอง
ก่อนอื่นนะครับพี่โตจะวาดตาก่อนเลยกลมๆโตๆกลมๆอีกหนึ่งวง
อุ้ยปลาทองตาโต
วาดเป็นเส้นโค้งครับ
อุ้ยเสียงเอฟเฟกต์กูโคตรชอบอ่ะเสียงเอฟเฟกต์อ่ะกูคิดถึงจัดเลยอ่ะ
แล้วก็วาดปากของเขาวิธีการวาดปากนะครับก็เติมเส้นโค้งเข้าไป
เอาปากจู
เติมเส้นโค้งต่อมาครับ
เอ้ยนี่มันพี่สมาร์ท
ตัดเส้นโค้งขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นส่วนหัวของเขาครับ
โอ้ไง พี่สมาร์ทที่เลยดูกระจอกดีวะป
ได้หัวของปลาทอง
เป็นหนึ่งในไม่กี่เหตุผลที่กูต้อง
หนึ่งเลย
ตัดปิ๊งปิ๊งเอาละคราวนี้ตรงด้าน
ตื่นเช้าเสาร์อาทิตย์อะ แล้วก็ตื่น
ถูก
ข้างนะครับเติมครีบของเขานะครับก็วาดเป็นเส้นโค้งแล้วก็มีมุมแหลม2มุมก็เติม
สาย จันทร์ถึงศุกร์อะ ทำไมวะ
เนี่ยแล้วตอนนั้นกูร้องกูอยากได้สีเทียนเว้ย
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ใส่ในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับพี่โตก็จะใช้สีแดงเพิ่มเติมในการ
กูให้แม่พาไปซื้อเว้ย สีเทียนนะเพื่อเอามาระบายปลาทองเว้ย
มัน
ลงแสงเงานะครับทำให้เห็นลวดลาย
ที่เขาใช้มันไม่ใช่เทียนอะดิชอล์ก
สี
แพง
ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
เทียน
แพงกว่าเยอะเลย
ใช้สีดำช่วยตัดเส้นเพิ่ม
สีเทียนเอ้ยสีช็อก
ลวดลายอีกนิดนึงนะครับ
ชอล์กไอ้เหี้ย ชอล์กมันอย่างนี้
เติมฟองอากาศนิดนึงครับ
เอาช็อกเหรอ
เออ
ตอนนั้น
ชอล์ก
เสร็จเรียบร้อยครับแมบ
ตอนนั้นอ้อนแม่เว้ยจำไม่ได้ว่าซื้อสีอะไรแต่ซื้อสีนั่นแหละเพื่อเอามาระบายปลาทองเว้ยน่าจะสีเทียน เพราะตอนเด็กไม่รู้ไงมันคือสีอะไรเห็นเหมือนสีเทียนเนี่ยแม่เอาสีเทียน
สีเทียนมัน texture มัน ไก่กาอาราเล่นะเออถ้าพูดตามตรงจากที่กูเคย ประสบการณ์เรียน ศิลปะกับครูเมฆมานะ เท่าที่สัมผัสมารู้สึกว่ากูพูดตามตรงไม่ได้แตะศิลปะนานแล้วแต่ถ้าจำไม่ผิด สีชอล์กจะเนื้อละเอียดกว่าแล้วมันผสมแล้วภาพสวยกว่า แต่สีเทียน
กูเคยใช้แล้ว
เออสีเทียนเนื้อจะแบบออกแข็งๆนะ เออแต่ว่า
อืมเหนียวเหนียว
มันค่อนข้างเหมาะกับเด็ก มากกว่า
ใช่เพราะว่าเด็กจะได้กินได้ง่าย
มันแบบว่าหาซื้อง่ายอะสีเทียนน่าจะแบบต้นทุนค่อนข้างต่ำกว่าสีชอล์ก เพราะสีชอล์ก
20 บาท
สีชอล์กมันไปทางadvance ขึ้นมานิดนึงอะไรประมาณนี้
สีช็อกกล่องประมาณเป็นร้อยอ่ะ
โห ตอนได้มาครั้งแรกกูรู้สึกว่าแม่งหรูกว่าคอนลีนอีกเลยถ้าตอนเด็กก็คือสีที่ดูหรูที่สุดก็คือสีชอล์กแต่ตอนมัธยม
อย่างสวย
อะคริลิก
คอลีนของกูคอลีนหรูสุดๆ แต่โตมาก็นั่นแหละสีอะคริลิกรู้สึกว่าหรูสัตว์แล้วก็เปลืองเหี้ย
เออ